ลิเวอร์พูลพบเลสเตอร์ซิตี้สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้าน ชนะ 4 เสมอ 1 โดย 2 นัดล่าสุดเสมอแมนซิตี้ 1-1 ชนะอตาลันตา 5-0 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนชนะทั้ง 5 นัด โดย 2 นัดล่าสุดชนะวูฟแฮมตัน 1-1 ชนะสปอร์ติ้ง 4-0 ในการเจอกัน 5 ครั้งก่อนหน้านี้เจ้าบ้านชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งในการเจอกัน 5 ครั้งสำหรับทางด้านเจ้าบ้านฟอร์มหลังกลับมาเล่นได้ดีมากด้วยการกลับมาเก็บชัย 2 เกมติดจาก 3 นัดหลัง ก่อนเสมอในเกมล่าสุดทำให้เสมอ 2 เกมจาก 4 นัดหลังทำให้เพิ่งกำชัยเพียง 2 เกมเท่านั้นจากการลงสนาม 5 นัดที่ผ่านมา ส่วนทางด้านเกมรุกเกมรับยังเล่นมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีเกมเหย้าที่แข็งแกร่งและวางใจได้ ส่วนทางด้านทีมเยือนฟอร์มช่วงหลังสามารถกลับมาเล่นได้ดีเยี่ยมอีกครั้งหลังพ่าย 2 นัดหลัง ก่อนกลับมาเข้าวิน 3 เกมใน 3 นัดหลังสุด พร้อมแนวรุกแนวรับที่หวังผลได้ทำให้สามารถเก็บชัยรวมถึง 6 เกมจาก 8 นัดแรก ในเกมคืนนี้ผมมองดูแล้วว่าทางด้านหงแดงที่เป็นต่ออยู่พอสมควร และได้เปรียบจากการเล่นในรัง ผมฟันธงต่อลิเวอร์พูลในราคาปป เพราะผมมองดูแล้วว่าในเกมคืนนี้ลิเวอร์พูลยิงขั้นต่ำ2ลูกอย่างแน่นอน แต่สำหรับท่านไหนที่มองต่างหรือชอบในทีมรอง ผมแนะนำให้ท่านรองเลสเตอร์ซิตี้ในราคาครึ่งควบลูก ถ้าหากจบเกมท่านแพ้1ลูกท่านจะเสียเพียงครึ่ง แต่ถ้าหากจบเกมผลออกมาเสมอ ท่านจะได้เต็มทันทีครับ